มีไอเอโอบอต้องยืดได้โบชั่วต้องยืดในบับชัวัวชัวขาอไห้ไว้บอสับชัวบไแอง้ซ้ำเดินเดียวเราบโจโบจังว่าสิอยู่บ่อไดอยู่มูดมันสิบหกเราเขาเขาเขาไปแกะเขาก็บไดงี้นะเพราะมันมันฝรั่งมาบองผมล้วของผมล้เอิสน้ามาเหตไห่อย่างไดแ่ะผลิตอินเดียอันเนี้ยอินเดียหรขออินเดียอินเดียใช้ได้โน้ทางไก่ตะบูทูดไนแก แต่มันได้อยู่ช่วงแรกๆประมาณบูทูดไหมมาถอดซิปอ่วงใส่ได้บ่ผมไม่เคยเห็นเลยต้องถอดซิปเข้ามาบูทูดขึ้นมาต่อไปซิปนี่เขายู่ระว่าประกันสัญญาหนึ่งสองปีเขาเขาซื้อซิปมาใส่อยู่นี่ใช้สองปีหลังจากสองปีไปแล้วนี่บ้ารญาตแล้วเจ้าสิใช้ต่อเจ้าก็ต้องเติมเงินมาเนี่ยเติมเงินอ๋อแบบโทรศัพท์อ่าคันวัสดุทรัพยเจ้าก็ต้องมันเป็นแบบโทรศัพท์อยู่แล้วตัวนี้เพียงแต่ว่าเจ้าคันวัสุ่เติมเจ้าก็ใช้ระบบบูทูด บ่าวิซิมใส่ได้นะเจ้าสามารถกดเบิรงไดว่าตัวใดใส่ว่าด้ตัวใดไฟทัวใดท่าใดนี่ครับนี่่เจ้าาจะว่าใส่ว่าดดนี่มันก็ได้ใส่ว่าดดกับเจ้าัีบ่้บ่ได้กับเจ้าจีบไปอัไนมันก็เป็ได้งั้นเราก็ว่เราไปชดประธานดีกว่าเราไปเพราะมันม่ีตัวนึงก็นีเด้่ไปดพรานแวดตัวนี้ตัวทีว่าสิมาเบอรงสองแผงอีกตัวนึงหมูเป็ดก็จะหมูเป็ดหมูเป็ดอ๋อเรื่องสายมูเป็หมูเปของเปือยหมีน้าหมูอะไร ไรคีไีไรขีไปุนไรขีเล่ยไปเลยไปไรขีตะบนไรขีตงโอ้ยเส้นกับซึ้งกึงคนเมืองครับคนเมืองขนาดยี่้อเปิดน้าผมเราเปิดโดนนหน่ย่า่่า อบคลายเนครับผมครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณในความชุ่มชื้แถวนี้นีฮยที่นี่ที่หที่มือเชอ่อหันผมแจกเลยตัวหากรัไปนี่ไปพนาเสนบรรานี่รนากไยกกับนยูไปตล้านนะพะน